น้องๆมือใหม่เนี่ยอยากเล่น Super FM B-Max เนี่ยต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวดูกันนะครับ
นะครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นกำลังขึ้นใหม่นะครับ เป็น body Strato นะครับ แล้วก็เป็น fully หน้า แบบนี้นะครับ ไม้หลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเบรกเป็นเบรกใหญ่ นะครับ
เฮ้ยคุณไปแข่งจริงป่ะเนี่ย
จำผิด ไปแข่งครับ ลืมครับ
อันนี้โมเมหรือว่าไปแข่งจริงครับ
โอ้ไปแข่งจริงครับ แต่ผมลืม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
8 ริ้วมินิ
Four Wheel
มาอีกแล้ว แล้วก็วันนี้นะครับคลิปนี้ดีกว่า เราจะมาดูกันว่าทำไม ช่วงนี้ Super FM ถึงนิยมจังใช่ไหม
ใช่ครับ
เท่าที่เล่นมาวันนั้นเป็นไง
โอเคเลยนะ ผมไม่เคยเล่น Super FM นะ ผมเพิ่งมาเล่นงานทามิย่าสนามแรกเลย ก็เลย จะมาแนะนำให้ น้องๆมือใหม่นะครับ
มือใหม่ แนะนำให้น้องๆมือใหม่นะ
ที่ยังไม่เคยเล่น มาดูกันว่าเขาใช้อุปกรณ์ ในการทำ Super FM มีอะไรบ้างนะครับ
ในรุ่นที่เราแข่งนี้คืออะไรนะ B-Max
ใช่ Open Class ใช่ไหมเอ้ย
B-Max เนาะ
Stock Class
เฮ้ยคุณไปแข่งจริงป่ะเนี่ย
จำ ผิด ไปแข่งครับ ลืมครับ
อันนี้โมเมหรือว่าไปแข่งจริงครับ
โอ้ไปแข่งจริงครับ แต่ผมลืม แม่โดนน้ำอมฤตเข้าไปนี่ ถึงกำมึน
ก็ ปกติเนี่ย ก่อนเนาะก่อนเราจะใช้เป็นตัวนี้นะ
ใช่ อันนี้เป็น FMA
MA นี้นะครับ
ใช่
ช่วงนี้โครงแดง
หายาก มันไม่เชิงหายากหรอกราคามันค่อนตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะแพงหน่อย
มันมีน้อยฮะถ้าเป็นปกติก็จะเป็นโครงนี้
ครับ ใช่ อันนี้เป็นโครงเทาเข้ม
แล้วก็ เอาเข้มมากับรถอะไร
ไม่แน่ใจว่ามากับรถอะไร อันนี้ผมซื้อโครงแยกมา
งั้นเราเข้าเรื่องก่อนเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว
ครับ <laughs>
ก็ อย่างถ้าเกิดน้องๆมือใหม่เนี่ยอยากเล่น Super FM B-Max เนี่ยต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวดูกันนะครับ
นะครับ
อันดับแรกเลยที่ผมซื้อมาก็
เอาตัวที่สำคัญสุดก่อน
ใช่
สำคัญสุดคือ
อันนี้ก็จะเป็นโครงนะครับ Super M เป็นโครงคาร์บอนนะครับ ก็จะมาทั้ง part แล้วก็ นี้โครง Super M นะครับ ตามนี้นะครับ ราคา
คลิปนี้เราบอกราคาไปเลยดีกว่าเพื่อที่แบบว่าเวลาที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะได้เตรียมงบประมาณถูกอะไรประมาณนี้
ครับ ราคานี้ผมได้มาอยู่900นะครับ อันนี้
ราคาแล้วแต่เขาเรียกว่าไงอะแล้วแต่ความหายากเนาะ
ใช่
แล้วแต่ความหายาก
ช่วงนี้ก็ ราคาก็จะสูงหน่อย
เพราะว่านิยมด้วยแหละ
<laughs> ใช่ อันนี้ราคาก็ติดอยู่เลย250อันนี้เป็น
ครับ อันนี้คือต้องใช้
ใช่ มันเป็นถ้าสมัยก่อนผมเรียกว่าอะไรก้ามปูเหรอ ใช่ปะ กับ
หางหลังก็ได้
หางหลังนะ
หางหลังคาร์บอนเนาะ
เป็นคาร์บอนนะครับอันเนี้ย รหัสนี้นะครับ เนี่ย
พูดถึงโครงก่อนผมขอพูดถึงโครงก่อนเขาว่า มันจะมีรหัสตรงเนี้ยที่บอกว่า
เป็น 94
94กับ95มันต่างกันยังไง
ถ้า94อันนี้ที่ผมรู้มาเขาบอกว่ามันจะเหนียวกว่า
มันจะเหนียวกว่า
95
95เป็นรุ่นที่ผลิตที่หลังใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวน่าจะรีมาใหม่น่าจะเป็น95เลยครับ
เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องดูอีกทีเพราะว่าใกล้จะออกแล้วของใหม่
ใช่ ใช่ส่วนอันนี้เป็นชุดสะพานไฟทองนะครับ นี่ฮะของ Super M นะฮะราคา100นี้ได้ซื้อมาจากทามิย่า แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็นี้จะเป็นเพลา นะครับ เพลา Super M อันนี้เป็นเพลากวงนะครับแล้วแต่ว่าใครจะใช้มันหรือจะใช้เพลาเดิมก็ได้นะฮะ
ถ้าเป็นเพลาเดิมเราต้องเอาจากรถรุ่นไหนได้อะ
ก็เป็นของ Super M นะครับ
ก็มีโบเฮนจีแดงโบเฮนจีดำ
ใช่ ที่ เป็นโครง Super M นะ
เนาะ แล้วก็สตาร์โต้
ครับ แล้วก็พวก Fully อันนี้เป็น FRP ซื้อมาซ้อนเฉยๆนะครับแล้วอันนี้เป็นชุดเฟืองนะครับ
ซื้อมาซ้อนหมายถึง
ซ้อนไม้หน้าเฉย
อ๋อเพราะจริงๆเราต้องใช้อาจจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ
ใช่จริงๆอันเนี้ยคือคันเนี้ยครับที่ว่า ก็จะให้ดูว่าจะใช้เป็น Fully หน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังก็ เป็น Fully หลังเบรกใหญ่ นะครับประมาณนี้ก็จะแต่งแบบ คันนี้
อันนี้อีก
นี่นะครับ
เหลือชิ้นหนึ่งเหลือชิ้นหนึ่งมด
เนี่ย ไหนพี่อ๋อยางมารูน
ยาง
นี่ยางมารูนห่อละ60 บาท นะครับ ยางมารูน ครับส่วน
ได้เหรอ60ได้เหรอ
ได้60 บาท
ผมเคยเห็นมันขึ้นมาถึง200อ่ะ
อ๋อไม่ถึงครับพี่อันนี้มันรีมาใหม่แล้ว ตอนนี้เยอะ
อ๋อ
ใช่
ราคามันก็จะขึ้นอยู่กับความหายากนะครับ
ครับ
ช่วงไหนหายากก็แพงหน่อย ช่วงไหนหาง่ายก็ถูกหน่อย
ใช่
ประมาณนั้น
step การแต่ง
step การแต่ง
เดี๋ยวเรามาดู step การแต่งนะครับเอาคันไหนก่อนดี
เอาค
คันนี้ หรือคันไหน
ันที่อันนี้ใช้แข่งอันนู้นดีกว่าอันนู้นเพิ่งทำ
ใช่ เริ่ม
body ขอโปรโมทให้พี่อะไรนะ
พี่พศ แปดริ้วนะครับ พี่พศโมทีฟ นี่ครับอันนี้เป็นกำลังขึ้นใหม่นะครับเป็น body Strato นะครับแล้วก็เป็น fully หน้า แบบนี้นะครับ ไม้หลังก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะเบรกเป็นเบรกใหญ่ นะครับ แบบนี้เลย นะครับ
แต่ว่าคันนี้ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า
คันนี้ไม่เสร็จก็คือรอโลข้างหน้าเขาจะใช้เป็นโล13นะครับคันนี้อันนี้เราใส่ไว้ก่อน นะครับล้อคาร์บอน สไตล์การแต่งก็จะคล้ายๆกัน
ครับจะคล้ายๆกันแต่ว่าจะต่างกับ FMA
ใช่
เนาะ
ก็ต่างกันที่โครงนะครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูคัน ไฮไลท์ของวันนี้ดีกว่า
แล้วก็
เอานี้ออกนี้ออก
ก็จะมาดูคันนี้ที่ผมใช้เล่นใน งานทามิย่านะครับ
เรียกว่าเป็นตัวอย่างเนาะเรียกว่าเป็นตัวอย่าง
ที่ผ่านมา ใช่
การทำแล้วกัน
ครับ
หมายถึงว่าถ้าน้องๆมือใหม่เนี่ยอยากจะไปลงแข่งงานทามิย่าต้องทำแบบไหน ในรุ่น Super FM เนาะ
ใช่ เพราะตอนนี้ก็คนก็หันนิยมมาเล่น Super M กันเยอะ อันนี้การแต่งเราก็จะมาให้ดูเฉยๆว่าเราแต่งยังไง
ครับ
คือทุกอย่างมันไม่มีตายตัวอยู่แล้วไม่มีถูกผิดอยู่ที่จินตนาการล้วนๆเลย
แล้วก็ตอนเนี้ย
แล้วก็การเซต
มีเรื่องที่ต้องระวังนิดหนึ่งคือน็อตต้องแท้ใช่ไหมตอนนี้เขาตรวจน็อตด้วย
ใช่ ตรวจน็อตด้วย
ใช่ปะ
ครับน็อตต้องแท้
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยพวกเราเล่นกันเนี่ยบางครั้งอ่ะเรายังใช้น็อตผสมใช่ป่ะน็อตผสมอ่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาตรวจหมด
ใช่ ไม่ได้ ครับ
ก็คือแท้หมดเลยดีกว่า
ใช่แม้กระทั่งโลสึกเยอะยังเขายังตรวจเลย
เนาะ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าอันเนี้ยว่าคันนี้ทำยังไงแต่งไง
เอาแบบสไตล์เราเลยครับข้างหน้าก่อนเลย
เดี๋ยวถอด body ก่อน ครับ ข้างหน้าก็จะเป็น fully นะครับ fully ขาวนะครับ อันนี้
อันนี้เป็นงานเก่าป่ะ
ใช่ครับงานเก่า อันนี้ก็ได้มาแพงหน่อย <laughs> ฮะ
เดี๋ยวนี้อันเท่าไหร่งานเก่า
600
600
ครับ
โอ้ เดี๋ยวมันหายากนะใช่ปี15ป่ะ
ก็ยังมีคนที่เอาออกมาขายเรื่อยๆนะ <laughs>
ถ้ามีคนมาขายมันก็หาไม่ยากเด็
ใช่
อันนี้ปี15ไหม เท่าที่จำได้เนาะ
20
20
ใช่ไหม
อ๋อ ผมจำไม่ได้แล้วแต่มันคุ้นๆอ่ะมันเป็นสีขาวเนาะ
ครับ สีขาวแล้วก็ข้างหน้าผมจะใช้เป็นโล9นะครับ แล้วมีค้ำข้างบนเป็น89นะครับ
เป็นโลถ้วย
ใช่เป็นโลถ้วยข้างบนอีกทีหนึ่ง มีตุ้มหน้า
ตุ้มหน้านี่ไม่ใส่ได้ไหม
ได้ครับอยู่ที่สนามครับแล้วแต่เราเซ็ต
อ๋อ อย่างโมดเนี่ยเห็นสนามแล้วเนี่ยเรารู้สึกไงถึงจะต้องใส่ตุ้มหน้าอย่างนี้ดีกว่า
อ๋ออยู่ที่ผมซ้อมครับตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่หรอกตุ้มหน้า แต่ว่าพอซ้อมไปแล้ว ก็ลองใส่ดูพอใส่ดูแล้วมันวิ่งได้ก็เลยใส่ อยู่ที่เราซ้อมครับอยู่ที่เซ็ตรถ
ลองใส่ดูแล้วมันวิ่งได้
ใช่
แล้วมันยังไงอ่ะ
เอาง่ายคือตอนแรกมันวิ่งไม่ได้อะ
<laughs>
ครับมันอยู่
ตอนแรกมันวิ่งไม่ได้
คือบอกอะไรเยอะไม่ได้นะครับมันต้องไปเทสกันเอง
ใช่เพราะว่าการเล่นเนี่ยมันแล้วแต่ละคน
ใช่แล้วแต่ เบรกยังไม่เหมือนกันเลยพี่
พูดเล่น
นะฮะแล้วส่วนข้างล่างผมก็ใช้เป็นFRP นะครับไม่ได้ใช้เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็แปะเบรก ฮะไม่มีอะไรมากมันก็เอาส่วนใหญ่มันก็เซ็ตคล้ายๆกันนะครับกับ
อย่างเบรกหน้าเนี่ยตอนเนี้ยที่เรา เล่น
Super A
อ
MMA
ย่าง Super FM เนี่ยตอนเนี้ยที่เราเล่นเนี่ยเบรกหน้าต้องขัดไหม อันเนี้ย
อันนี้เบรกหน้า
เฮ้ยอันนี้ดูได้ไหมเนี่ย
ดูได้ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อดูได้ดูได้
เพราะเอาดูไปก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ฮะ ไอ
อ่า
อันนี้เบรกหน้าคือบอกว่ามันผมทำองศาไว้
อ๋อ
คือเบรกอะผมทำองศาไว้หมดแล้ว
คือมันแล้วแต่สไตล์การเล่นนะเนาะใช่ปะ
ใช่ ใช่ ฮะ แล้วก็
ถัดมาก็ตรงกลางเลยตรงกลาง
ตรงกลาง ก็เป็นไม้คาร์บอนนะครับ
ครับของ AR
AR ใช่
เนาะ อันนี้ก็แท้เนาะ
แท้ครับ แท้มีแล้วก็มีต้มกลาง
เอาแล้วอย่างวิธีการล็อกเนี่ยมันล็อกยังไงอ่ะบางทีเรามองเนี่ยมัน
อ๋อกล้องส่องเลยครับเราว่าล็อกยังไง
บางคนมือใหม่ไง
<laughs> เดี๋ยวเผื่อมือใหม่เขาไม่รู้ว่าล็อกไงอ่ะล็อกอย่างเงี้ยครับ
ใช่ คือใส่น็อตสามจุดเลยใช่ไหม
ใช่
ใส่น็อตสามจุด
ล็อก3 จุด
ทั้งสองข้างนะครับ
ครับ
ส่วนน้ำหนักตุ้มเนี่ยก็แล้วแต่สนามอีกเหมือนกันเนาะ
แล้วแต่สนามใช่แล้วแต่เราเซต คือพวกการเซตอะเราบอกอะไรเยอะไม่ได้อยู่แล้วมันอยู่ที่สนาม
ใช่
คือดูไปจะไปเซตตามแบบนี้บางทีก็วิ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าสนามไม่เหมือนกัน
ใช่ก็คือต้องไปดูหน้างานอีกทีเนาะ
ใช่ครับ
ถัดมาก็จะเป็นชุดหลังครับชุดหลัง
ชุดหลัง อันนี้ผมก็จะแต่งแบบ Super Two เลย
Super Two
ใช่
Super Two แบบเมื่อก่อนที่เราเล่นกันอะไรงั้นนะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าจะใช้เป็นโล13แต่อยู่ที่สนามอีกแหละบางทีก็ใส่เป็นโล19แล้วแต่เราเซตแล้วก็ ไม้เบรกหลังก็จะเป็น ไม้ติม นะครับเหมือน Super Two เลย ครับตุ้มวางที่ไม้ติม นะครับ แล้วมีค้ำ
อันนี้เป็นชิ้นที่เอาไว้กันเกี่ยว
กันเกี่ยวใช่
แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ
จะมีเลื่อยล็อก
เราจะเห็นว่ามันอ่อนเนี่ยมดทำไงให้มันแข็งแรง
มันก็ ยึดไปมันก็แน่นแล้วครับแต่ว่ามันจะให้ตัวได้อยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาใส่ไปในรถมันก็แข็งมันเองเนาะ
ใช่มันก็ยึดแน่นของมันเองแต่ว่ามัน จะให้ตัวได้นิดนึง ครับตรงนี้ นะครับประมาณ
แล้วก็โลใช้เป็นโล13
โล13
เนาะ
ใช่
อันเนี้ยเราเคยลองใส่โล19ไหมมันต่างกันปะ
ก็โล19มันก็จะเข้าโค้งไวกว่า อยู่ที่สนามครับ เราอยากให้มันเข้าโค้งช้าหน่อยก็ใส่โล13
แล้วทำไมต้องให้มันเข้าช้าด้วย
บางทีมันเหวี่ยงแรงอะ
อ๋อ
<laughs>
ถามเหมือนคนไม่รู้เลยนะ
เออพี่เล่นมันเนี่ย
อ๋อคือว่าถ้าเป็น19มันจะโค้งไว
ใช่เข้าโค้งไว
อ๋อมันจะเหวี่ยงแรงไปแล้วก็ชุดหลังนะครับก็ต้อง
ไม่รู้ว่าความคิดผมนะผมว่ามันเหวี่ยงแรงไป
แล้วแรงไปมันดีไหม
มันก็ดีอะถ้ามันไม่หลุดนะ อันนี้ เล่นๆนะ
แล้วก็อันนี้เป็น body ที่เราเคยใช้เมื่อก่อนเนาะอันนี้เคยถ่ายแล้ว
ใช่ใช่ มันใส่กันได้
เมื่อก่อนเราใส่อะไรนะ FMA
ใช่ใส่ไม่มี
เนาะ อ๋ออันนี้มันจะใส่ FMA ก็ได้นะครับแล้วก็ b-max เนี่ย สามารถที่จะเจียได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัด body ได้
ตัด body ได้ อ่ะมันเอาใส่ FMA ได้แล้วก็มาใส่
ลอง
Super MM มันก็ใส่ได้เหมือนกันเฉพาะตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็น อะไรอ่ะ อันนี้ใส่ไม่ได้
หมายถึงอันไหน
นั่นแหละ Max Frame อ่ะใส่ไม่ได้
อ๋อ match frame เนี่ยจะเอาไปใส่กับ
Super MM
ไม่ได้
ไม่ได้
ใส่ได้
จริงเปล่าพี่
ใส่ได้
จริงอะนะ เอาให้ดู
เบียร์ขวดมาก
<laughs> ไม่เอาอะ
เดี๋ยวกูเปิดกล่องใส่ให้ดูเลย
แล้วตามกฎใส่ได้ป่ะแล้วตามกฎใส่ได้ป่ะ
<laughs> ใส่ถ้ามันใส่ได้อะ
ก็ B-Max อะครับ B-Max ตัดแต่ง body ได้หมด
ไม่ถ้ามันเดี๋ยวลองดู ถ้าแต่มันต้องน่าจะตัดอะ
B-Max ตัดแต่ง body ได้หมด
เดี๋ยวลองดูนะ
ขอเบียร์ขวดนะ
ไหนเอามาเลยดีกว่าอยากรู้อ่ะ
ก็ ขอเบียร์ขวดไง
โหมันก็คงต้องตัดแหละพี่
<laughs>
ไหนลองเอาเดี๋ยวลองดูนี่
ดู อันเนี้ยใส่ไม่ได้
ใช่
แต่อันเนี้ยใส่ได้
เฮ้ยใส่ได้จริงด้วย
เอ้าทำไมใส่ได้วะ
ไหนดูดิ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ
อันนี้ไม่รู้จริง
อันนี้คนเขารู้เขามาใส่ให้ดู สรุปแล้วใส่ได้นะครับ <laughs> เอออ๋อนี่ดูอันนี้เขาจะตัดบอลตรงนี้นิดนึงนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ้าวยังไงอะพี่ไหนพี่บอกให้ฟังหน่อย
ไหนๆอ๋อตัด
ตัดบอลตรงนี้
วางนี้อันนิดนึงครับอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ใช่ตรงนี้นิดนึง
หนึ่งจุดละ จะ
แต่ไม่ผิดกฎนะ
ไม่ผิดกฎครับเพราะว่าสามารถตัดแต่งได้จะมีหนึ่งจุดจะมีหนึ่งจุด
ไม่ผิดกฎเนาะ
เดี๋ยวผมหาก่อนนะ
หาไม่เจอหรอก
ต้องอยู่ข้างใน เดี๋ยวดูก่อน
ลองเทียบกับตัวที่ยังไม่ทำ
นี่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  นี่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เลยเขาเว้าให้หลบนี่
ตรงกลาง
ตัวล็อกฐาน
เทียบกัน
เทียบนี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะความรู้ใหม่เหมือนกัน
อ้าวมึงไปซื้อมาเลยนะเบียร์ขวดนึงอ่ะ
นี่ แล้วก็ นี่ตรงนี้เว้าตรงนี้ด้วยครับ
อันนี้คือเดิมๆ
นี่ เว้านี่ตรงนี้ตรงนี้
เนาะ อันนี้คือเดิม
อันเนี้ยเดี๋ยวผมไม่ทำมั่ง นี่ฮะ โอเคเรารู้แล้ว
ๆรู้แล้วว่าใส่ได้
ใส่ได้ก็แต่เราต้องไปตัดหลบเว้า
เก็บด้วยเก็บด้วย เก็บด้วย
โอเคเดี๋ยวผมลองใส่โชว์อีกทีนะ เฮ้ยมันก็สวยดีนะ
อันนี้ทำสีจากใครครับ
ไลฟ์สไตล์ครับ
อ๋อ Lifestyle Mini 4 Wheel นะครับทำสีแล้วก็อันนี้อ่ะ
ก็ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
อันนี้ก็ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
นี่นะครับใส่แล้วเป็นแบบนี้
สีส้มก็ไลฟ์สไตล์
อ๋อ
นี่เข้ากันเนี่ยขอได้ไหม
<laughs>
เออเขาท่า
เมื่อกี้เขาบอกแล้วไงเบียร์ขวดนึง
จัดไปไปซื้อมาเลย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ
สรุปว่าใส่ได้
ใส่ได้
ใส่ได้ครับกด
โอเค
แล้วก็
b-max คือตัดแต่ง body ได้ครับ
ไม่ผิดกฎด้วย
ไม่ผิดกฎด้วย
โอเค
ก็จะประมาณนี้เนาะ
อ้าว ใช่
สำหรับ ครับผม สำหรับมือใหม่นะครับก็น่าจะได้แนวทางนะครับในการทำ
Super M
Super FM B-Max เนาะ
ใช่
B-Max รุ่นอะไรนะ
รุ่น stock class ครับ
Stock Car ไม่ใช่
ไม่ครับไม่ใช่ open class นะครับ stock class
เดี๋ยวเผื่อน้องๆมือใหม่อยากจะเล่นนะครับครับผม เดี๋ยวผมถามโมดนิดนึงคันเนี้ย เมื่อกี้โมดบอกว่าไปเล่นงานทามิยามา ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วมันวิ่งเป็นไง
ก็วิ่งโอเคเลยครับตอนซ้อมอ่ะผมยังกำลังจับ เซตจับจุดอยู่ว่าจะเซตยังไง เพราะว่าตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะเซตยังไง พอเราวิ่งรอบแรกอ่ะมันยังคว่ำอยู่ พอเรา
คว่ำหมายถึงว่า
มันตะแคง
อ๋อตะแคง
ใช่ลงมันจะมีเนินสูงๆนะครับไอ้ลงสะพานลงมาสูง
วันนั้น เป็นราง5 เลนใช่ไหม
ๆใช่รางห้าเลน
แล้วเป็นรางไม้ป่ะ
ใช่
รางไม้เนาะ
ใช่นะใช่ปะ
ใช่ครับมันมี 5 เลนรู้สึกมันจะมีไม้กับพลาสติกอ่ะ
ใช่ <laughs> ครับ
แต่วันนั้นน่าจะเป็นรางไม้นะ
ครับโอเคผมไม่ได้สังเกตพี่ขอโทษที <laughs> แต่รู้ว่าห้าเลน
5 เลน
พอลงเนินสูงมาปุ๊บ พอเข้าโค้งปุ๊บมันจะตะแคง พอตะแคงเนี่ยผมก็ต้องไปนั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีวะตอนแรกเสาผมอ่ะไม่สูงขนาดนี้หรอก ตอนแรกผมจะมีแค่โลนี้ แล้วผมก็มาใส่ค้ำข้างบนเพิ่ม
ค้ำตัวสีเขียวเนาะ
ใช่เพิ่มขึ้นอีก เพื่อให้มัน ไม่ให้มันค้ำอ่ะไม่ให้มันตะแคงอ่ะ เอาง่ายๆ แล้วก็เพิ่ม ตุ้มหน้าให้หนักขึ้น นะครับพอทีเนี้ยพอไปซ้อมรอบสองก็โอเคผ่านฉลุยก็คือไม่คว่ำ ไม่ตะแคงครับ
แล้วคือถ้าเราใส่ตุ้มหน้าเนี่ยมันจะลงเร็วขึ้นใช่ไหม
ลงเร็วขึ้น
ใส่เพิ่ม
ลง เร็วขึ้นกว่าเดิมโดดเตี้ยกว่าเดิม อันนี้ตามที่ผมสังเกตนะ
ใช่เฉพาะคันนี้ก่อนเพราะว่า
ใช่
บางทีถ้าเป็นคันอื่นมันอาจจะไม่เหมือนก็ได้เนาะ
ถูกต้องพี่
อันนี้แค่แนวทางให้น้องมือใหม่เฉย
ครับ
<laughs>
แล้วก็คือ
แล้ววันนั้นไปเราต้องแก้เบรกไหม
เบรกผมไม่ได้แก้เลยผมตั้งใจที่จะทำเบรกไปอยู่แล้ว
เบรกฟ้าเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
ตั้งใจไปอยู่แล้ว ก็
แล้วเบรกแล้วเรารู้สึกว่าเบรกฟ้ากับรางไม้เนี่ยมันเข้ากันไหม
ผมว่าเข้านะ
หมายถึงว่า
แบบ
ความลื่นหรือว่าการเบรกการเบรกหรือว่าความหนึบ
คือ ตั้งความตั้งใจของผมอะต้องการที่จะเล่นแบบว่าไหลๆใช่คือมอเตอร์ไม่ได้แบบว่าแรงมากอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย เล่นไหล
มอเตอร์ผมไม่แรงหรอก จริงคันเนี้ย
ๆวันนั้นใช้อะไร Hyper
<laughs> พี่ Hyper
อ๋อ Hyper
ครับ
แล้ววันนั้นเรา เข้าได้ลึกสุดรอบไหนเนี่ย
น่าจะ30คันสุดท้ายคือเราเข้าไปรอบเขียนเบอร์ครับ
ครับ
รอบเขียนเบอร์
ใช่
ใช่ คือวันนั้นมึนๆด้วยง่วงนอนเลยจับรถผิดด้วยวันนั้นอ่ะ
แล้ววันนั้นระดับต้นๆมาเล่นกันทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ใช่ปะ ยังไงงานทามิย่าก็มีแต่หัวแถวทั้งนั้นแหละ
ใช่ก็คือวันนั้น
ก็จะยากนิดนึง
คนเยอะมากเลย
ใช่
ไปเป็นงานที่ผมไปที่แบบคนเยอะจริงๆงานเนี้ยแต่ว่าสนุกนะ สนุกเลยสนามเนี้ย
แล้วเราคิดว่าราง5เลนอ่ะอันนี้เราถามเผื่อคนที่เขายังไม่เคยเข้าไปเล่นไงราง5เลนกับราง3เลนธรรมดาเนี่ยมันต่างกันไหมการเซ็ตรถเนี่ย
ต่าง ต่างเอาง่าย ต้องดูรางต้องดูเลนของตัวเองให้ดีอ่ะบางทีอ่ะผมยัง จำสลับกันเลยเพราะว่าเลนมันห้าเลนมันเยอะจัด ต้องดูรอบวิ่งตัวเองให้ดี
เพราะว่ารางไม้กับพลาสติกมันก็จะใช้เบรกไม่เหมือนกันเนาะน่าจะไม่เหมือน
ใช่ อันเนี้ยผมเอาง่ายรางไม้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ผมก็เล่นรางทามิย่าของแท้
ที่เป็นสีน้ำเงินขาวอะเนาะ
ของเทียมอะไรเงี้ย อ่าใช่
แล้วก็รางเทา
ครับ ก็มาเล่นรางไม้ก็ไม่รู้ว่าเราก็จับจุดไม่ถูกกันว่าเราต้องเล่นเบรกไหนแต่ว่าในใจเราเซตไว้แล้วว่าคือเบรกน้ำเงินจะเล่นแบบไหลๆ อืม
ก็น่าจะประมาณนี้
ครับแล้ว
สำหรับคันนี้
ใช่แล้วก็
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ
ใช่เสียดายเสียดายคือมันก็วิ่งไม่เคยหลุดนะตั้งแต่เข้ามามีอยู่รอบเดียวเลยที่ว่า พอโดดลงมาแล้วก็ คว่ำแวะ ไปอย่างเงี้ย
แล้ววันนั้นที่เราเล่นคันเนี้ยเราได้ซ้อมเยอะไหม
มันก็แล้วแต่รอบเนาะแล้วแต่ดวง ซ้อมสองรอบ
ซ้อมสองรอบ
ก็เขาให้ ซ้อมสองรอบอยู่แล้วทามิย่า
อ๋อ
อืม
อย่างนี้คิดว่าถ้าเกิดเราได้ซ้อม เยอะเนี่ยสมมุติว่าได้ซ้อมเต็มเต็มวันหนึ่งวันเนี่ย การเล่นจะง่ายขึ้นไหม
มีค่าเสดิมเลยมั้งพี่
โอ้โห
เพราะบางคนไปซ้อม ก่อนหน้านี้ก็ยังวิ่งไม่ได้ก็ยังมี
อ๋อก็ใช่
อันนี้เราไม่ได้ไอ้นี่นะก็คือเราเล่าสู่กันฟังก็
อ่าใช่ เขาเรียกว่าสนามมันยาก
อ่า
นะสนามมันยาก
ใช่ เล่าสู่กันฟัง
เรายอมรับว่ายากไหมยาก
ยากอยู่ยากยากยาก
ผมว่าผมดูในรูปผมก็ว่ายาก
อืม ก็ มันก็ต้องเซตให้อย่างว่าเรามันก็ต้องเซตให้พอดีให้เข้ากับสนามนะ
แล้วมีอะไรแนะนำมือใหม่ไหม
แนะนำมือใหม่เหรอครับ
ใช่สมมติเขาอยากเล่นเงี้ย b-max งานทามิยาอะไรเงี้ย
อ๋อเราก็ต้องแนะนำมือใหม่ถ้าอยากเล่นงานทามิยาเราก็ต้องเน้นเป็นของแท้หมดนะครับ
ใช่ตอนนี้
เพราะว่าเขามีการตรวจรถตรวจอะไร
ใช่มันจะได้ไม่ต้อง
เล่นเป็นของแท้หมดแล้วเราต้องมายุ่งที่หลังว่าเฮ้ยพอไปแล้วปุ๊บ
ใช่
น็อตไม่แท้เราต้องแบบไปเปลี่ยนใหม่อะไรใหม่มันเสียเวลานะเสียเวลาซ้อมด้วย เราก็เซ็ต รู้ว่าเราจะไปเล่นงานทามิยาอยู่แล้วเราก็เซ็ตไปเลยของแท้หมด ครับเพราะของแท้เดี๋ยวนี้ในเพจตามเพจมีขายหมดแล้วครับ ร้านทามิยาก็มีขาย
ช็อปก็ได้
เราก็ใช่ไปตามช็อปก็ได้
ตามช็อปก็ได้
เยอะแยะครับเดี๋ยวนี้ หาไม่ยาก
แต่ถ้าจะเล่นโครงคาร์บอนเนี้ยก็ต้องรอนิดนึงเพราะว่ากำลังจะออก
ใช่กำลังจะรีมาเห็นเขาว่านะอันนี้ผมคืออันนี้ที่ผมซื้อเก็บไว้เพราะว่าผมต้องใช้ไง ก็เลยต้องซื้อเก็บไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะมีงานเรื่อยๆตอนเนี้ย
ใช่ไม่แน่นะครับอาจจะออกมาพร้อมเป็นโตดำหรือเปล่า
ไม่แน่พี่ไม่ ต้องรอดู
เอาวะเป็นโตดำเอาวะ
ไม่เอาครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่มีตังค์นะครับ
อ๋อไม่เอานึกว่าไม่ชอบครับมันแพง
พี่รู้ไหมผมลงทุนทำไปเท่าไหร่ครับแต่ละคัน
อ่ะคันนี้เท่าไหร่เนี่ยง่ายๆเลยคันนี้เท่าไหร่ คำถามสุดคลาสสิกเลยคันนี้หมดไปเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอไล่ก่อนนะ
ประมาณก็ได้
ประมาณ
5,000อยู่ไหม
เกิน
เกิน
ยังไงเกินคันเนี้ย 7,000 กว่าได้ 7,500 รวมทำสี
อ๋อ
body อะไรหมดแล้วนะ คันนี้เหรอ เอ้ คันนี้อยากให้เจ้าตัวเข้ามาพูดจริงเลย
คันนี้เคยถ่ายไปแล้วคลิปที่แล้วนี่เอง
คันเนี้ยที่คุยกันไว้นะ10,000 กว่าบาทให้ดูดิ มีที่ไหนเนี่ยผมไม่เคยเอาจริงๆเนี่ยผมเล่นทามิยาผมยังไม่เคยเห็นเลย
โครงส้มครับ
โครงส้ม
หายากมาก
หายาก เนี่ย ดูของแต่ละอย่างเลยล้ออลูดำ
หา
แล้วดู body
ผมว่านะถ้าให้เดานะหายากู
เนี่ย ด ท่อมันเท่ตรงเนี้ยแหละท่อเนี่ย ดูดิ
หายากมากแต่แตกง่ายมาก
ใช่มันน่าจะเป็นเลนฟอร์สเนาะ
ใช่
เนี่ยครับ ความสวย
แต่สวยครับ
คือต้องคนชอบจริงๆนะครับพี่ ดูโลดำนะหน้าหลังเนี่ยคนมีตังค์อ่ะดูดิเนี่ยเจ้าของเขามีตังค์
ใช่ คันนี้กำลังปั้นครับนี่นิดนึงก็เสร็จแล้ว ครับผมก็นั่นแหละงานทามิยาก็ประมาณนี้แหละ
ครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ Super FM นะครับ ก็คืออันนี้ตอนนี้เขากำลังคิดทำกันผมก็เลยทำไปเล่นงานทามิยาบ้างนะครับ ก็ทำผมก็ดูตามพี่ๆในกลุ่มนะครับ
เดี๋ยวก่อนจบนะครับ ขอโปรโมทงานนิดนึงนะครับ งานแข่งนะครับของคุณปอนบ้าง
ใช่พี่ปอนปะปะทอยครับ
คุณปอน ที่ไหนนะ หมายถึงว่า
อุดรอุดร
อุดร
อุดรเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะ
ใช่ อุดรแหละพี่
อันนี้เราไม่ได้ซ้อมมานะครับ ก็เลยต้องมานั่งอ่าน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ใช่เหรออุดรเหรอ
อุดร ผมอ่านอยู่
เดี๋ยวขอดูนะ อ๋อ นี่ไงตึกคอม
อุดรธานี
ขอเชิญ
ครับ ร่วมการแข่งขันทามิยามินิโฟวิลนะครับ ปะปะทอยซุปเปอร์คาร์ นะครับ ชิงเงินรางวัลกว่า 40,000 บาท
วันที่
วันที่ 31 พฤษภาถึง 2 มิถุนายนนะครับ สถานที่ตึกคอมอุดรธานี
ก็มีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ
ครับ
รายละเอียดไปดูได้ที่เพจนะครับเนาะ
เพจปะปะทอยนะครับ
อย่าลืมนะครับใครอยู่ใกล้ก็อุดร
ครับ เพจนี้เขาขายพวกรถโมเดลรถนะครับผม F ประจำ <laughs> โปรโมทไปด้วยเลย
ใช่แล้วก็ตอนนี้พวกเรายังไม่มีFast and the Furious เลยเนาะทั้งสักชุดเนาะ
ใช่ผมมีแต่ผมขายหมดแล้วครับ <laughs> เอาไปทำยากหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเผื่ อคุณปอนเขามีใส่ตะกร้าเก็บทิ้งอะไรเงี้ยนะ
ได้ส่งมาให้เราตั้งโชว์บ้าง
พูดเล่นนะครับเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวเราต้องไป เล่นนะงานนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ เดี๋ยวขออีกนิดนึงคือ B-max มีอะไรบ้างนะ
มี Open Box นะครับ B-max แล้วก็
Open Box B Max
Standard แล้วก็จะเป็นครับ
Standard มอเตอร์อะไร สูงสุดให้
สามสี อ๋อ
ไม่เหรอ
Standard มอเตอร์สูงสุด Hyper
อันนี้กติกา
อันนี้สูงสุด Hyper
เขาเอง
ใช่
ของานเขางานเขา
ใช่
Open Box จะเป็นมอเตอร์สามสีนะครับ
แล้วก็
B-max ไม่จำกัด
ค่าสมัครเบอร์ละ100
100 บาท
อีกนิดนึง
10 เบอร์แถม3ด้วย
วันที่
เหมือนเดิมครับ30เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะวันที่31นะครับถึงวันที่2มิถุนายน
ใช่ซ้อมได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 30 พฤษภานะครับเดือนนี้แหละเนาะ
วันศุกร์ ใช่ ใช่
โอเคอย่าลืมนะครับ ร้านคุณปอนอุดรธานีเฮ้ยจริงๆร้านเขาอยู่ หนองบัวลำพูใช่ไหม
หนองบัวใช่ใช่
อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบงานพิเศษครบรอบอะไรประมาณนั้น
นี่ไปจัดที่อุดร
น่าจะ
ครับขอฝากไว้ด้วย
สนุก น่าจะสนุกรางวัลก็เยอะอยู่
ครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับงานคุณปอน
ใช่เพราะงานทำยากแกก็ผมก็เจอเขาอยู่
เขาชอบทำหน้าหล่อๆใส่คนอื่นนะ
นะ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ